ถอยพี่ถอยนะครับ
พลายเดี่ยวหลับพบปะ FC เดินผ่าฝูงชนครับ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมั่นใจ ย้อนรับชมเหตุการณ์ตอนที่พลายเดี่ยวหลับ เดินทางมายังศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และได้พบกับพลายนิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การมาคราวนี้ก็ยังสร้างวีรกรรมและเสียงหัวเราะเช่นเคยครับ ปัจจุบันนี้พลายเดี่ยวหลับ ยังหายเงียบอยู่นะครับ หลังจากที่ขึ้นไปยังเขาเขียว มารับชมเหตุการณ์หลังจากที่พลายเดี่ยวหลับมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ คลิปนี้ยังไม่ได้นำเสนอนะครับ หลังจากที่พลายเดี่ยวหลับได้เจอกับพลายนิ่ง ในช่วงเวลาบ่ายพลายเดี่ยวหลับก็เดิน ผ่านศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มาทางน้ำตกกองแก้วนะครับ และหลบเข้าไปนอน จนช่วงเวลาเย็นครับพลายเดี่ยวหลับได้เดินออกมา โดยทะลุมาทางน้ำตกกองแก้วนะครับ บริเวณนี้เป็นบ้านพัก ของนักท่องเที่ยว ดังนั้น พลายเดี่ยวหลับ กับนักท่องเที่ยวจึงได้มีโอกาสได้เจอกันแบบ ใกล้ชิดครับ ดูเหมือนพลายเดี่ยวหลับจะชอบด้วยนะครับ ท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวและเหล่าบรรดา FC รวมทั้งช่างภาพด้วยนะครับ นี่ครับก็กินโชว์อยู่แบบนี้ครับ นักท่องเที่ยวก็ยืนมุงดูและถ่ายรูป คู่กับพลายเดี่ยวหลับเป็นที่ระลึก เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ดีทีเดียวครับ นี่ครับ กินไปก็ สบายอารมณ์ครับ สะบัดหูตลอดเวลาเลยนะครับ หลังจากกินได้สักพักหนึ่งพลายเดี่ยวหลับก็เริ่มขยับแล้วครับ ไม่ได้ขยับเข้าป่านะครับ แต่ขยับเดินหานักท่องเที่ยวครับ นี่เป็นบุคลิกของพลายเดี่ยวหลับ นี่ครับเดินมาแล้วครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ แต่จะเดินผ่านสักอย่างครับ เดินเข้ามาทักทายครับ ดูใบหน้าและแววตาของพลายเดี่ยวหลับครับ นี่ครับ พากันขยับหลบให้พลายเดี่ยวหลับเดินแล้วครับ เดินผ่านใต้อาคารมาเลยนะครับ นี่ครับ เดินทะลุมาแล้วครับ แล้วเดินกลางถนนครับสองฝากฝั่งนั้นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ รวมทั้งช่างภาพด้วยครับ แล้วก็เดินแบบสบายใจแบบนี้ครับ ดูสีหน้าและแววตาของพลายเดี่ยวหลับครับ เดินทักทายแล้วครับแบบนี้ครับ นี่ครับถ้าเป็นดาราก็ โบกมือแล้วครับ แต่พลายเดี่ยวหลับก็ สะบัดงวงนิดหน่อยนะครับ มีคนอยู่ด้านในครับ แอบส่องดูพลายเดี่ยวหลับพลายเดี่ยวหลับก็ยังมองเห็นนะครับ สบสายตานิดนึงครับแล้วก็เดินต่อไป นี่ครับ
นี่ครับพี่เดี่ยวเดินมาแล้วครับ
เดินกลางถนนท่ามกลางสายตาและกล้องต่างๆมากมายเลยนะครับ
เราเดินตามนะครับกล้องจะสั่นนิดนึงนะครับ
เป็นการโชว์ตัวที่คุ้มค่าที่สุดจริงๆครับ รถยนต์ก็จอดอยู่ริมถนนนะครับพลายเดี่ยวหลับก็ไม่ได้ทำลายทรัพย์สินนะครับ เดินไปตาม
ไปนู่นแล้วครับพี่เดี่ยวไปนู่นแล้วครับ
ถนนนะครับแล้วก็เดินตัดเข้าไป ยังอีกอาคารหนึ่งครับยังไม่ไปไหนหรอกครับ นี่ครับ เดินผ่านรถยนต์ง่ายๆไปแบบนั้นนะครับ ไม่เดินสะกิดไม่เดินเบียดเลยนะครับ หันกลับมามองนักท่องเที่ยวนิดหนึ่งครับแล้วก็เดินจากไป ได้ยนโฉมของพลายเดี่ยวหลับแบบใกล้ชิดครับ เหตุการณ์แบบนี้เป็น เหตุการณ์ที่น่าประทับใจสำหรับแอดมินนะครับ ช้างป่าที่ไม่ได้ถูกฝึกมาเลยกับนักท่องเที่ยวหรือ คนที่ขึ้นไปเที่ยวก็ได้สัมผัส ความรู้สึกดีๆนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะ อยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ถ้าคนกับสัตว์ป่าห่างเหินกันไปเรื่อยๆมองแค่ว่าเป็นสัตว์ป่า ไม่เห็นคุณค่าทางจิตใจก็อยู่ด้วยกันยากแล้วครับ เพราะไม่รู้ว่าใครบุกรุกใครแล้วครับตอนนี้ นี่คือความจริงนะครับและในอนาคตก็ คง ห่างเหินกันไปเรื่อยๆครับ ความรู้สึก รักและเมตตาต่อสัตว์ป่าก็ น่าจะลดน้อยลงแล้วครับ ก็คงจะมองว่าสัตว์ป่าไป บุกรุก ที่ทำมาหากินมากกว่าที่จะมองว่า เดิมทีที่เหล่านั้นเป็นของสัตว์ป่านะครับ ถ้าเป็นของชาวบ้านก็คงไม่เป็นไรครับเพราะอยู่ร่วมกับ สัตว์ป่าได้ อาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับแต่ถ้าเป็นนายทุนนี่ลำบากครับ พอไปซื้อแล้วก็กั้นนี่ก็ สัตว์ป่าก็บุกรุกแล้วครับ นี่คือความจริงนะครับที่ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ การนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้จึงเป็นบันทึก เรื่องราวช่วงหนึ่ง ทำให้รู้ว่าสัตว์ป่านั้น พร้อมที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์ จริงๆครับ